สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้น้ำริน Channel เอาไม้มงคลหน้าตาสวยๆมาฝากทุกท่านกันค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือต้นแก้วสารพัดนึกนั่นเองค่ะ แก้วสารพัดนึกนั้นเป็นทั้งไม้มงคลแล้วก็ไม้ฟอกอากาศทีเดียวเลยค่ะ เชื่อกันว่าหากปลูกประดับไว้อย่างบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือว่าร้านค้าแล้ว ก็จะช่วยเสริมสิริมงคล ป้องกันสิ่งชั่วร้ายให้กับบ้านเรือนผู้อาศัยทุกคนค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าตัวแก้วสารพัดนึกนี้ ซึ่งชื่อก็มีความหมายตามตัวเลยนะคะ เป็นไม้มงคล หากต้นแก้วสารพัดนึกออกดอกตามความเชื่อก็หมายถึง คิดหวังหรือนึกสิ่งใดก็จะสมใจปรารถนาเลยค่ะ เริ่มน่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเรามารู้จักกับแก้วสารพัดนึกด้วยกันค่ะ แก้วสารพัดนึกนั้นเป็นพืชตระกูลบอนหรือ caladium ค่ะ เป็นไม้ที่มีอายุยืนหลายปีเลยค่ะ มีเง่าหรือว่าหัวอยู่ใต้ดินค่ะ ต้นแก้วสารพัดนึกก็มีชื่อที่เรียกแตกต่างกันออกไปค่ะ บางที่ก็เรียกว่านแก้วหน้าม้า ว่านสารพัดนึกค่ะ เป็นไม้ประเภทบอน caladium ลำต้นก็จะอวบอุ้มไปด้วยน้ำค่ะ ใบค่อนข้างใหญ่แล้วก็แข็ง เป็นรูปลูกศร ซึ่งถ้าโตเต็มที่ก็จะสามารถสูงได้ถึง หนึ่ง เมตรถึง หนึ่งเมตรห้าสิบ ทีเดียวเลยค่ะ ลักษณะของใบก็อย่างที่เห็นค่ะ เป็นสีเขียวเข้มตัดกับสีขาวที่เป็นเส้นของใบ ด้านล่างของใบนั้นมีสีม่วงเข้มค่ะ ซึ่งมีอยู่สองกลุ่มค่ะ กลุ่มแรกนั้นจะเป็นต้นแก้วสารพัดนึกชนิดที่มีลำต้นและก็ใบที่ใหญ่ค่ะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นแก้วสารพัดนึกซึ่งมีใบที่เรียวเล็กค่ะ นอกจากใบที่เรียวเล็กแล้วลำต้นก็จะเรียวเล็กเหมือนกันค่ะ แต่ก็มีลักษณะที่สวยงามโดดเด่นทั้งสองชนิดทีเดียวเลยค่ะ แก้วสารพัดนึกนั้นเป็นต้นไม้ที่ดูแลได้ง่ายค่ะ ปลูกเลี้ยงโดยที่เราแทบจะไม่ต้องได้ดูแลเขามากเลยนะคะ เป็นต้นไม้ที่ไม่ชอบน้ำค่ะ เคล็ดลับง่ายๆ ถ้าอยากให้ใบของเขานั้นใหญ่แล้วก็ไม่เหลืองนะคะ สองถึงสาม วันเราค่อยรดน้ำสักครั้งหนึ่งได้ค่ะ ถ้าหากว่ารดน้ำเยอะไปอาจจะเสี่ยงต่อการที่เป็นรากเน่า แล้วก็ใบเหลืองค่ะ เพราะว่าแก้วสารพัดนึกนี่เป็นไม้ที่เราสามารถเลี้ยงในร่มได้ค่ะ เพราะฉะนั้นต้นของเขาก็ไม่ได้ใช้แสงมากมายนะคะ ในการที่จะมาสังเคราะห์ค่ะ การเลี้ยงในร่มจึงไม่จำเป็นที่จะต้องใช้พลังงานไปสู้กับแดดมาก จึงเป็นการประหยัดน้ำในการรดเขาค่ะ วิธีสังเกตง่ายๆค่ะว่าเมื่อไหร่ที่เราควรจะรดน้ำเขานะคะ ก็ให้ลองจับดูที่ดินปลูกค่ะในกระถางดูค่ะ ว่าถ้าหากดินแห้งหรือว่ายังชื้นอยู่หรือเปล่า ถ้าหากว่าดินแห้งเราก็ค่อยรดน้ำหรือว่าให้น้ำเขานะคะ หากดินยังมีความชุ่มชื่นดีอยู่เราก็งดเว้นไปก่อนได้ค่ะ การปลูกเลี้ยงต้นแก้วสารพัดนึกนั้นเราสามารถใช้ดินร่วน ผสมพวกแกลบหมักใบไม้หมักพวกอินทรีย์วัตถุในการปลูกเขาได้ค่ะ ชอบดินที่มีความร่วนซุยนะคะ เราปลูกในร่มก็รากกระจายหากินได้ดีค่ะ ต้นก็จะเป็นมันวาวทีเดียวเลยนะคะ ใบอวบอิ่มเขียวสวยเลยค่ะ ส่วนการให้ปุ๋ยนั้นก็ไม่ได้ให้มากค่ะ เพราะว่าเขาเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างจะหากินได้เก่งทีเดียว แล้วก็มีความอดทนค่ะ เราสามารถใส่ได้ทั้งปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยเคมีชีวภาพก็ใส่ได้เช่นกันค่ะ เป็นพวกปุ๋ยสูตรเสมอหรือว่าปุ๋ยละลายช้าอย่างออสโมโคสเอาใส่ทิ้งเอาไว้ก็นานทีเดียวเลยนะคะ กว่าจะได้ใส่แต่ละรอบค่ะ เป็นต้นไม้ที่มีความแข็งแรงอดทนทีเดียวเลยค่ะ คิดว่าหลายๆท่านคงจะชื่นชอบแก้วสารพัดนึกกันค่ะ ก็อย่าลืมหามาปลูกติดบ้านไว้สักกระถาง เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับบ้านของเราค่ะ และยังเป็นต้นไม้ที่ฟอกอากาศได้เก่งทีเดียวเลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งต้นไม้ที่เอามาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาอะไรมาฝากก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้ำริน Channel ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ